เพิ่นว่ายน้ำกันบ่เหรอ เอา ตาย โอ้ย
มันคืออะไร
โอ้ยเจ้นุชสิไปไสนอนี่
เจนุชเจนุชว่าไปเอาเลขยูพูนปู
ฮะ
อยู่ไสล่ะ
สิให้ยูพูนนั่นน่ะ
บ่
แม่น
เอาอีหลา
ต้นโพน่ะ
ปู
พูดน่ะ
เออปะ
โอ้
ใส่ต้นโพใส่
ปะปะปะพูดน่ะ
โอ
พูน
โอ้
เอาไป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 
้มองโอ้ไปแล้วบัดนี้บ่ทันดิ โอ้เอาถ่าเอาเลขพี่น้องเมื่อนี้ ย่ากับหลานสิ พากันไปเอาเลขว่าซั่นบ่ไปนำเด้อเนาะ
จะขยับไปใกล้ๆนะเบิกทรัพย์
ถ่า ไปอยู่ว่ะ
ไปไป
เขาว่าเป็นตาย้านแท้เด้อยู่หั่น
มันไกลไหมเราถ่ายมองไม่เห็น อ๋อ
<laughs> ไม่มีหยังไป
ไปขอเลข
ไม่มีหยังเนาะหัวซักหัวความเดี๋ยว
หมาก็ไปทีเนี้ย
หมาก็ไป เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งไกลๆแต่ว่าหมองนี่แข็งแห้ง ให้เลขถือเป๊ะๆเลย
ที่ว่าเจ้าของที่ไม่กล้ามาใช่ไหมตรงนี้
ผีหลอกเนาะหมองนี้ เบิกทรัพย์สิอยู่ผีหลอกพี่น้องเอาเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ ให้เพิ่นไปเอาเลขมาสักวัน เฮาถ่าอยู่โฮมนี่ล่ะ เจ้นุชไปทดสอบกันพี่น้อง ป้าติโท ไปขอเลขว่าซั่น ว่าสิไปเอากลางคืนบ่กล้าไปว่าซั่น พูนอยู่ไกลๆพุ่นนะเบิกทรัพย์บ่กล้าไป เดี๋ยวให้เพิ่น ใส่สมาธิในการ ขอเนาะเพราะว่าเพิ่นว่า ต้องไปเอาเงียบๆผู้เดียวว่าซั่น ตอนนี้ไปสองคนกับน้องลิตาเพิ่น ซื้อได้เนาะ ความเชื่อส่วนบุคคลนะคะเป็นแนวทางใช้วิจารณญาณในการรับชม สำหรับแนวทางมีความเสี่ยงเนาะค่ะเนาะ เอาเพิ่นสิไปขอเป็นจังไดเนาะงวดนี้พี่น้องชมเพื่อความบันเทิงเลยค่ะ กกโพคือสั่นคักแท้ล่ะ เบิ่งต้นโพสั่นลืดๆเจ้าลมก็บ่ค่อยมี เอาไม่หยังได้เลขแล้วบ่ แม่นอีหยังล่ะบัดนี้
อะไรเนี่ย
จังว่า
ทำอะไรเนี่ย
เอา ไม่หยัง ไอ้
เป็นหยังนะ
พากันเฮ็ดอีหยังลอยบก เพิ่นว่ายน้ำกันบ่เหรอ เอา ตาย
มันคืออะไร
พี่น้อง
โอ้
มันก็ ตาหิวยายนุชมา
อืม มียังเจ๊มียังไง
โอ้ยเจ้าเฮ็ดหยังเจ้าลอยน้ำบ่ยาย ลอยบก มันบ่แม่นน้ำเด้มันเป็นขี้ดินห่าน ยากันหลานเอายายนุชขึ้นแม่ตาเอายายนุชขึ้น นี่แล้วจังว่า
รอยไถมันเป็นรอยไถ
ข่อยบ่ไปนำแหละจังซี่แหละ เพิ่นสิบ่จักว่าอันหมองนี่แข็งแน่เนาะ เพิ่นสิไปจังไดบุแล้วเพิ่นบ่จักว่าแข็งบ่เนาะ โอ้ยเป็นอีหยังกันเนี่ยบอกไปเอาเลขมา
โอ้ยเจอของดีด้วยค่ะ
ฮะ
โอ้ยมา
เจอของดีเลย
หยับเข้ามาเขาห่มเขาห่ม
เข้าร่มก่อนเข้าร่มก่อน
คือ
ตรงนี้นะตรงนี้แล้ว
มาพี่มาพี่
ตรงนี้แหละ
โอ้ย มาพี่เจ้นุชมาพี่เขาห่มเขาห่ม อีหยังบอกไปเอาเลขจังไดจังอันเจ้าเฮ็ดหยังนี่
ดูขาเก๋อนี่ไปหมดแล้ว
เอ้ยเมียเจ้าเมียก่อน
เป็นยังไงเจ๊เป็นยังไง
เป็นจังใด
โอ้ย
ตาเข้าไปข้างในไหมลูก
เป็นจังไดอีหล่ะคือได้แล่น
โอ้ย วายไปวายมาจังเลย
อยู่ซื่อมันก็พาแล่นเสยจ้ะ
เออ
เออ
แล้วก็พาล้มดุม
เย็นเจี๊ยบเพิ่งใส่เพิ่นอยู่หันอีหลี
เป็นจังใด
ว่า
เฮ้ยขนลุกฟอละ เพิ่นอยู่หันละ
อืม
แข็งที่ได้มองเจ้าไปนี่เจ้าคือกล้าไป
บอกเพิ่นแล้วเออ โอ้แข็งอยู่ที่ลูกคนโอ้แข็งอีหลียอมรับ
ตาขยับเข้าไปในลูก อืม
เอาเจ้าเมียเจ้าเมียก่อน
ก็เลยบอกเพิ่น ถ้ามัน อันนี้อีหลี ก็สิเอาน้ำแดงมาถวายเรา
เออ
บอกแล้วขวดไงแล้วนะ
เออ
หันไปแล้วเห็น อัน เปียกงูบ่ไงเนี่ยเปียกงูอยู่หันไหม้
โอ
ฮะ
เปียกงูในโพนนั่นไหมอยู่ในคือ
เปลือก
ตัวซ้ำแขนนี่บ่
จังเป็นหลุมเพิ่นไหม
งูแบบคาบงูเหรอ
คาบงู
คาบงูเออ
เปลือกงูก็งงเนาะ
โอ้คาบ
เออคาบงู
โอ
งู
หันไป้แล้วคาบงูเว้ยถ้าจะเป็นบุญนี่ก็ ถ้าที่ลูกออกไปก็ให้มันออกตัวนั้นเด้อแล้วว่า
จังไดเพิ่นบอกบ่
แต่ว่าขอเพิ่นแล้วล่ะ
เพิ่นให้ตัวใด
แต่ว่ามองไปเห็นต้นโพนเลข7เด้
บ่
เจ็ดอะไรเจ๊
ฮะ
เจ็ดยัง
แต่ว่าให้นึกไปถ้าเป็น7ก็คือ70
เออ70
70
70
ตัวเดียว
โอ้ให้ตัวเดียวโคโลเลย
แม่น
เอาทำไม
โอ้บักคักเลย
รอบนี้ทำไมถึงไปขอต้นโพเจ๊
เฮ้ยเพิ่นว่าศักดิ์สิทธิ์เนาะก็เลยไปขอเพิ่นนั่นล่ะขอเพิ่นอีหลี
อืม
เอาเจ้าของที่
อืม
โบเจ้าของที่บ่กล้ามาเด้อ
เอาทำไมครับ
บ่
ได้ยินข่าวว่าผู้ใด มาขอเลขขอเบอร์ กับว่าอันนั้นดิล่ะ
ผีหลอกบ่
ผีหลอกแล้วก็ บ่ยืนนำเขาเจ้าว่า
หืม
เอาคือว่าจังสั่นเจ้าสิยังบ่บัดนี้
ใคร ใครไปขอเลขนี่อายุไม่ยืน
เออได้ยินว่าจั่ง
มาเสี่ยง
เอา
ซั้นล่ะ
เจ้าของบาดนี้
เอาแล้วเจ้าไปขอนี่จะเป็นยังไงล่ะทีนี้
เออ
บ่อันนี้ได้ยินแต่เพิ่นข่าวลือซื่อเนาะแต่ว่า
โอ
โอ้ข่าวลือ้ข่าวลือ
เฮานี่เฮาบ่ได้ไปลบหลู่เพิ่นเพราะว่าเฮาขอโชคขอลาภจากเพิ่นซื่อ
ขอ
เออ
อืม
ได้เพิ่นดลจิตดลใจให้ว่าตัวนี้ตัวนี้ตัว
เออ
อืม
นี้นะ
อืม
หันไปพอดี ไปเห็นเกี้ยงงูขาวหนึ่งว่าไง
อยู่ไสอยู่หม้องใด
ดึงดึงอยู่บัง
โอ้มันมีงูใหญ่พร้อมบ่เจ้นุช
อยู่บัง มี
งูอิหยัง
บ่ฮู้กันแต่มันเป็นเปลือกขาวลอกคราบแล้วนะ
โอ้คาบงู
บ่ ประวัติแต่เก่าก็มีงูใหญ่
ถามงูหยัง โอ้แต่ว่าเพิ่น ว่าง่ายว่าเพิ่น
ใหญ่ไหมคาบงูนะ
ก็ส่ำนี่ล่ะ
เท่าแขนเลยอะ
ขาวอยู่หั่น
โอ้
อืม
ก็เลยว่า ไปบอกเพิ่นนั่นล่ะโอ้ขนลุกเลย เข้าไปหั่น
แสดงว่าเพิ่นเลื้อยจากโคนนี้ไปไปมาไปมาเนี่ยเนาะ
แม่นเพิ่นสิไปมาไปมาของเพิ่นอยู่นี่ล่ะเพิ่นบ่ไปไกลดอก
แล้วเจนุเห็นตัวเลขนี่ตัวไหน
อันนี้
ตอนแรกเห็นเลข7
เออ
อืม
มองไปเห็นเลข7ตัวเดียว
เออ
ว้าวสีโวยๆก็สีล่มๆมาเพิ่นมาตัวเนาะจั่งใส่หูฟ้าวแล่นตัว
เอาแล้วเลขศูนย์มาจากไหนทีนี้
ที่เจ้าแลนนี่
ฮะเนี่ยเลขศูนย์เฮาเพราะว่าเฮาศูนย์เลยเพราะว่าเฮาเห็นแล้วเฮาก็คิดเอาเฮาก็ว่าเฮามักแล้วตัวนี้น่ะ
โอ้
โอ
เออตัวเลขของเฮามัก
ต้องอธิบายด้วยเจ๊
เออ เลข้มักเฮาเลยเด้
โอ้เลขมัก
อืม
ถ้าสิเป็นตัวนี้ขอเพิ่นเด้ขอตัวนี้ตัวเดียว
70 โอ
ขอเพิ่นแล้ว
้
ไปขึ้น70อีก
แม่นไปขอเพิ่นเรียบร้อยแล้ว
แดงจึ่งครึ่งบ่
มันก็เป็นวงเป็นอันนั้นเป็นเงาเลย เป็นให้เห็นด้วยต้นไม้เลย
โอ้เป็นเงาหัวใส่ปั๊บเลย
แม่น
เจ้าได้ย่านตินี่
โอ้ยลมมากหั่นเนาะเพิ่นก็มาเนาะฝากไปมาตัวเพิ่นมาแหม
โอ้ลมตึงมาใส่เลยติ
อุ้ยเพิ่นลมมากเลย
เจ้าเลยแลนซ้ำ
แล่นตัวเนาะเพิ่นเพิ่นสิบ่อยู่
โอ้ลม
เพิ่นสิอยู่หั่นน่ะเนาะ
อืม
ใส่ตึงเลยบ่ลมพัดตึงเลยบ่เจ๊
แม่น โอ้ยก็ย้านตัวเนาะก็แล่นตัวเนาะ
จังไดลมทอใส่อัน
มันลมกวนมาเลย
โอ้หมุนวงเวิงเลยติ
อืม
แล้วเป็นไงลิต้าเห็นไหมลูกเห็นงูไหมเห็นคาบงูไหม
น่ะ
โอ
แต่ก็ยั
้
โอ
งเห็น้
เทิงย่านงูบ่นี่แล่นนี่
ทั้งย้านงูทั้งย้านได้เอ้อส่วนมากก็สิย้านโผล่ออกมาจั่งซี้นะ
งูใหญ่เจ้นุชเคยเห็นบ่
โอ้ยก็เห็นอยู่แถวนี้ล่ะ
เห็นเรื่อย
เห็นเรื่อยอยู่แถวนี้เรื่อยออกมาจั่งซี้ไปพู้น
โอ
เห็นอยู่บังอ่างนั่นล่ะหลายอุ้ย
้ เออเออเออ
เห็นอยู่อ่างนั่นหลายอยู่นี่เพิ่นเลี้ยมานี่
อืม
ออกสีเงินๆแหมตัวเท่านี้ล่ะ
โอ้เจ้นุชสิเห็นงูดูบาดบ่หันนี่บ่ได้โผล่หน้ามาหาบ่
โอ้ย
โผล่บ่
บ่โผล่แต่ว่าอยู่นี่โผล่นี่ตรงนี้โผล่
โอ้เป็นคาบงูเลยว่ะเจ๊
เป็นคราบงูขาวอยู่หั่น
ไม่เคยเดินไปสักทีนะใกล้ๆนี่
เอ้ย
บ่ไปแล้วย่าน
เออ
ว่าส่ำใดหนึ่งว่าบ่ไปว่าง่ายเดะเพิ่นก็บ่เฮ็ดหยังดอกหวา
แต่ก็จุดธูปขอนึกยังไงอยากไปขอ
ขอแล้ว เอ้าก็คือเบิ่งไปว่าก็คิดพ้อแล้วก็เลยขอเบิ่งว่าสิมีโชคมีลาภนำเพิ่นบ่นะ
อ
ก็เลยลองเบิ่งไปืก็เลยลองไปเบิ่ง
ม เม็ดเดียวเลยเนาะ
เอาเม็ดเดียวว่าเพียงหก
เม็ดเดียวบ่เปลียงงบ
ผีต้นโพ ผีต้นโพบ่เจ๊อยู่หั่น
อีต้นโพ
โอ้คนเจอเรื่อย
แม่น
โอ้แสดงว่ามีคนเห็นเรื่อยนะ
เม็ดเดียว
แม่น
ผีต้นโพ
แม่น
แต่เขาก็ซากันว่างูนี่สี
เพิ่นสิอยู่นี่แหละเพิ่นสิไปบ่มาอยู่นี่แหละ
ภูมิเรียก
ตัวใหญ่เลยแม่นบ่
ภูมิเจ้าที่ซะ
ภูมิเจ้าที่ซะเนาะ
ภูมิเจ้าที่เออภูมิเจ้าที่เออ
เออ
เออภูมิเจ้าที่เนาะ
ภูมิเจ้าที่
เออเพิ่นอยู่บ่อันนั้นบ่ไงเพิ่นเด้
โอ
โอ้ภูมิใหญ่บ่นี่
้
ภูมิใหญ่เด้น่ะ
โอ
ส่ำใดส่ำหนึ่ง
้ ภูมิใหญ่ภูมิหลักเลย
แม่น
ปาด
เพิ่นสิเผาไปหันตลอดเลย
ค่ะเอาขอบคุณเจ้นุชค่ะ
ค่ะ